กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ กับผมก่อแก้ว พิกุลทอง สมาชิกรัฐสภาจากพรรคเพื่อไทย คนที่เกิดพังงาโตที่พังงาของแท้ครับ และมีจุดยืนชัดเจนว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ท่านประธานครับผมได้รับฟังเพื่อนสมาชิกทั้งซีกสสและสว หลายๆท่าน แต่ละท่านก็มีความห่วงใยที่ แตกต่างกัน นะครับ มันเป็นมุมมองที่มีความแตกต่างกันอย่างได้เห็นได้ชัด แต่ว่า ก่อนที่จะนำไปสู่จุดนั้นก็อยากอธิบายบางประการที่เพื่อนสมาชิกได้ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง นะครับ อย่างเพื่อนสมาชิกบางท่าน ที่มีความห่วงใยว่า จะมีการแก้รัฐธรรมนูญที่มาจากการทำประชามติที่มีประชาชนกว่า สิบหก ล้านคน ลงคะแนนเห็นชอบ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนทำประชามตินั้น พวกผมเองฝ่ายประชาธิปไตย ได้รณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แต่ฝ่ายทหารไม่ยอม มีการจับกุมพวกผมไปขังดำเนินคดี ผมต้องขึ้นศาลทหารหลายปี เป็นการรณรงค์ฝ่ายเดียว ปิดปากมัดมือชก หลอกลวงว่ารับไปก่อนแก้ทีหลัง แล้วสุดท้ายได้แก้ไหมครับ จนถึงวันนี้ผ่านมากี่ปีแปดปีได้แก้ไหมครับ แก้ยากมาก บอกว่าเป็น รัฐธรรมนูญปราบโกง จริงๆไม่ใช่ครับเป็นรัฐธรรมนูญที่ไว้โกงคนอื่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยชนะลำดับหนึ่งไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคประชาชนได้ลำดับหนึ่งไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล เป็นการโกงอำนาจชัดๆนี่คือปัญหารัฐธรรมนูญฉบับนี้ และในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราเห็นไหมครับว่าประเทศไทยเจอปัญหาเยอะแยะไปหมด ประเทศไทยกำลังถอยหลังอย่างรุนแรง เราเผชิญปัญหาทุกด้าน เศรษฐกิจเสื่อมถอยสุด คนเป็นหนี้สินล้นพ้น คนไทยหนี้ท่วม กำลังจะไม่มีอะไรกิน ปัญหาอาชญากรรมเต็มเมือง คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ยาเสพติด จี้ชิงวิ่งราว ปัญหาประเทศเพื่อนบ้าน ปัญหาเหล่านั้นต้องรับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนต้องมีรัฐบาลที่มั่นคง ต้องมีคนมาแก้ปัญหาให้เราอย่างจริงจังไม่ว่าใครแล้วแต่ที่ประชาชนเลือกมาเขาต้องมาทำหน้าที่ในการแก้ปัญหาให้เรา แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เห็นไหมครับ สามปีสองปีกว่ามีนักดีสามท่าน ประเทศจะแก้ปัญหาได้อย่างไร รัฐธรรมนูญปัญหาแบบนี้ ไม่เอื้อต่อการพัฒนาประเทศ ไม่เอื้อต่อการแก้ปัญหาของประเทศ เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากเผด็จการ ถามจริงๆว่าเราจะกอดไว้ทำไมครับ เราจะกอดไว้ทำไม ทำไมเราไม่ช่วยกันสร้างรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน และกอดรัฐธรรมนูญฉบับนั้นไว้ ให้หนาแน่นให้คงอยู่ถาวรตลอดไปให้แก่ลูกหลานเราข้างหน้าล่ะครับ เพื่อสมาชิกครับในการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ที่จะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ องค์ประกอบในการแก้รัฐธรรมนูญยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นคือกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเราได้พิจารณาผ่านมาแล้วว่าจะมีสามสิบห้าท่าน โดยใช้สมาชิกรัฐสภา จำนวนยี่สิบคนเลือกมาหนึ่งท่าน มันหมายถึงว่า ในซีกของสภาผู้แทนห้าร้อยคนจะเลือกได้ยี่สิบห้าคนในซีกของวุฒิสภา สองร้อยท่านก็จะเลือกได้สิบคน นะครับ นั่นหมายถึงว่ามีตัวแทนที่มาจากฝั่งสสและฝั่งสว สสเองก็มาจากทุกพรรค เลือกมาแล้วแต่แต่ละพรรคชอบคนไหน ก็เลือกกรรมการร่างมามาเป็นตัวแทน มาทำงานร่วมกัน และในการร่างรัฐธรรมนูญเราไม่รู้ว่าจะร่างอย่างไรเลยครับ มันเป็นเรื่องที่กรรมาธิการ ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในทุกสาขาอาชีพ ในทุกกลุ่มในทุกเหล่า มีการรับฟังหลากหลายในทุกภาค ทั่วประเทศ ซึ่งเราไม่รู้เลยครับว่าณเวลานี้เสียงร้องของประชาชนที่เขาต้องการให้แก้แก้อะไรบ้าง กลุ่มอาชีพต่างๆต้องการให้รัฐบาลหรือให้การต้องการให้ประเทศนี้แก้ปัญหาอะไรบ้างเรายังไม่รู้เลยครับ แถมแก้เสร็จ ก็ต้องให้ประชาชนทั้งประเทศ ในการลงมติว่าเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ ซึ่งประชาชนเจ้าของประเทศต้องเป็นผู้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย และนี่เราจะมาทะเลาะกันทำไม ว่าต้องใช้เสียงคุณต้องใช้เสียงผม ทั้งที่เราเป็นสมาชิกรัฐสภาร่วมกัน เราต้องรับผิดชอบอนาคตประเทศนี้ร่วมกัน และถ้าพูดแฟร์เราควรมีเสียงเท่ากัน ไม่ควรมีเงื่อนไขอะไรที่มาเป็นอุปสรรคในการแก้ปัญหาครั้งนี้ เพราะยิ่งปล่อยไว้นานๆ ปัญหาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจจะทำให้ประเทศไทยล่มจม ท่านเพื่อนสมาชิกครับ นี่คือความห่วงใย การที่มีเพื่อนสมาชิก หลายท่านขอแปรยติ ขอแสดงความเห็นว่า อยากให้ นอกจากใช้เสียงข้างมากของรัฐสภาแล้ว เกินกึ่งหนึ่งแล้ว ขอให้มีเสียงของสมาชิกวุฒิสภาอย่างน้อยหนึ่งในสามหรือน้อยหกสิบเจ็ดคน พวกท่าน อภิปรายบอกว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ ห่วงรัฐสภาเสียงข้างมาก จะกินรวบ จะเป็นเผด็จการเสียงข้างมาก แต่ท่านลองคิดดูแล้วครับ วันนี้มีสสพรรคไหนนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน รัฐสภากึ่งหนึ่งต้องใช้เสียงน้อยสามร้อยห้าสิบคน มีพรรคการเมืองไหนที่สามารถทำอย่างนั้นได้บ้างครับ วันนี้เสียงข้างมาก ไม่ใช่เสียงที่มากที่สุด ก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนเลยครับ จะเป็นไปได้หรือครับ ในทางกลับกัน พวกผมเองเป็นซีกสสก็เป็นห่วงอีกด้านหนึ่งว่า ถ้าใช้เสียงสวหนึ่งในสาม ถ้าเราเกิดเจอเผด็จการวุฒิสภาล่ะครับ แล้วเราจะทำยังไง ถ้าเกิดไม่ใครสามารถสั่งการสวครอบงำสวได้ล่ะครับจะทำยังไง พูดตรงๆนะครับ ไม่ต้องมาอายกันไม่ต้องเอียแอบ ผมอยู่มาตั้งแต่วันแรกที่ท่านเข้ามา เห็นหมดแล้วครับว่าใครสีใส่เสื้อสีอะไร ใครมาตัดเสื้อให้ ค่ายไหนร้านไหนรู้กันหมดแล้วครับ แต่ว่าผมเคารพในจุดยืนพวกท่านท่านชอบสิ่งอะไรก็เรื่องของท่านครับผมไม่ว่ากันแต่อย่าโกหกอย่าแอบกัน รู้กันไปหมดเข้าใจไปหมด วันนี้สวอิสระมีไม่ถึงหกสิบเจ็ดคน ถ้าใช้เกณฑ์นี้ แล้วถ้าเกิดสวที่มีค่ายไม่ยอมโหวตให้ จะทำยังไง มันก็ผ่านไม่ได้ ถ้าเรามีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาร่วมกันมันต้องมาคุยกัน หาทางออกยังไง ท่านอยากมีเสียงสวส่วนหนึ่งมาด้วย ก็คุยกันสิครับ ที่จริงในการโหวตนั้น ของรัฐสภาผมเชื่อว่ามีทั้งสสสวช่วยโหวตอยู่แล้ว แต่ท่านอยากมีเกณฑ์ขั้นต่ำก็คุยกันสิครับ ที่จริงต้องขอบคุณท่านสวปริญญาวงศ์เชิดชัยนะครับเมื่อกี้ได้ที่ท่านได้มาเสนอว่า ขอลดอัตราจำนวนสวจากหนึ่งในสามเหลือหนึ่งในห้าได้ไหม นั่นหมายถึงว่าสี่สิบคนซึ่งยังพอเป็นไปได้นะครับ มันต้องอย่างนี้สิครับถ้าจริงใจต่อกันต้องมาร่วมแก้ปัญหาด้วยกัน หาทางออกด้วยกัน ไม่เช่นนั้นแล้วต่างคนต่างระแวง แล้วจะทะเลาะกัน แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ ปล่อยประเทศพังไปต่อหน้าต่อตา ลูกหลานเราก็เจ๊ง ญาติพี่น้องเราก็เจ๊ง แล้วเราก็อีโก้สูง จากความเรือ จะตีตก พูดตรงๆเราอยู่กันกี่ปีก็เราก็ตายกันแล้ว ช่วยกันสร้างสิ่งดีๆให้เกิดกับประเทศนี้ไม่ได้หรือไงครับ ถ้าท่านยังยืนการใช้เสียงหนึ่งในสามของสว ผมเชื่อว่าสังคมภายนอกจะไม่ยอมรับ วันนี้สังคมไทยก็เชื่อไปแล้วว่าสวจำนวนมากอยู่ภายใต้อานัตของพรรคการเมืองบางพรรคนี่พูดตรงไปตรงมา มันจะเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ว่าการรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะถูกครอบงำ โดยพรรคการเมืองบางพรรค ถ้าพรรคการเมืองนั้นไม่แฮปปี้กับร่างรัฐธรรมนูญนี้ ก็จะไม่โหวตให้ผ่าน ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาครับ มันไม่ต่างเป็นการยึดอำนาจรัฐประหาร เพียงแต่อาศัยรัฐสภาเท่านั้นเอง เพื่อนสมาชิกครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเวลามีการยึดอำนาจพวกผมเองไปต่อต้านมาตลอดชุมนุมประท้วงมาตลอด คนจำนวนมากก็มาชุมนุมประท้วงเพราะเราไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจรัฐประหาร ยึดอำนาจไปจากประชาชน เช่นกัน ถ้ามีใครหรือคนกลุ่มใดในรัฐสภาแห่งนี้ พยายามทำอย่างนั้น ในการยึดอำนาจไปจากประชาชน แทนที่จะให้ประชาชนตัดสินใจ แต่ยุบอำนาจในมือไว้ ให้การแก้รัฐธรรมนูญครั้งใหม่ไปตามทิศทางของตัวเองนั้นผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้จะไม่ยอม จะเกิดการต่อต้านจะเกิดการชุมนุมประท้วงจะมีความขัดแย้งรอบใหม่ เรามีความขัดแย้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาจนถึง หกสิบแปด ยี่สิบ ปีแล้ว สังคมแตกแยกไปหมด ถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาอีก แต่เป็นความแตกแยกวงกว้างเข้าไปอีก มันจะอยู่กันยังไง ประเทศมันจะพังกันอยู่แล้ว เราไม่สู้กันบ้างว่าประเทศไทยมันถอยหลังมาขนาดนี้ ประเทศเพื่อนบ้านเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราย่ำอยู่กับที่ ฉะนั้นวันนี้ครับ ผมเองต้องกราบเรียนเพื่อนสมาชิก ด้วยความเคารพนะครับว่า อยากให้พวกเรามาหาทางออกร่วมกัน นะครับ ไม่ฉะนั้นแล้ว มันจะเจอทางตัน ที่จริงถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ รัฐสภาแห่งนี้ ทั้งกรรมาธิการและเพื่อนสมาชิก ได้เสนอทางออกที่เป็นจุดร่วม เพราะถ้าทางออกทางนี้ เป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีการยอมรับซึ่งกันและกัน ถ้าเอาเสียงข้างมากสวจำนวนมากก็ไม่เอาด้วย ถ้าใช้เสียงสวหนึ่งในสาม พวกผมก็ไม่เอาด้วย และบอกเลยนะครับ ถ้าใช้เสียงหนึ่งในสาม ไม่ต้องรอไม่ต้องรอสิบห้าวันมาคว่ำเลยครับ คว่ำตั้งแต่วันนี้เลย ไม่จำเป็นต้องรอเสียเวลาไหมคว่ำวันนี้ และผมก็ยื่นอภิปรายไม่วางใจคว่ำรัฐบาลต่อไปเลยให้มันจบจบกันไปชิบหายกันไปเลยกลัวอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ ควรหาทางออกร่วมกันครับ ผมก็มีความเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย ล้วนแต่มีความปรารถนาดีต่อบ้านเมือง แต่ว่า ต่างฝ่ายต่างมีทิฏฐิ ที่ยืนในจุดของตัวเองมากเกินไปนิดหนึ่งสวจำนวนมากเป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิหลายท่านก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะครับ บางท่านเป็นเพื่อนผมด้วยซ้ำ หลายท่านก็เป็นนักปราชญ์ เป็นคนที่ทำอาชีพหลากหลายซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ดีมาก แต่ว่าวันนี้ บางที ด้วยมุมมองทางการเมืองที่แตกต่างกันอาจทำให้แนวความคิด มันมีความแตกแยกกันค่อนข้างมากในแนวคิดว่าจะหาทางออกร่วมกันมันเลยไม่มี ท่านท่านประธานครับขอกราบเรียนว่า เราควรหาทางออกร่วมกันหาจุดร่วมร่วมกันวันนี้มิฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เราพยายามมาเป็นเดือนๆนั้น ก็ จะไม่สามารถ เดินหน้าไปได้นะครับ ผมเองก็ขอกราบเรียนเพื่อนสมาชิกทุกฝ่ายด้วยความเคารพนะครับ ด้วยความตรงไปตรงมา แล้วก็ อยากให้สภาแห่งนี้ เป็นที่พึ่งของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หาทางออกให้ประเทศ หาจุดร่วมกัน ที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ให้สำเร็จ ให้จงได้ครับกราบขอบคุณมากครับท่านประธานครับ